สิ่งที่วิดีโอเกมต้องการก็คือความสนใจจากคนเล่น แล้วคนสร้างทุกๆคนก็หวังว่าเกมของตัวเองจะเป็นที่สนใจ อย่าง No Man's Sky ที่เปิดตัวมาอย่างขี้โม้เพื่อดึงจุดสนใจของคนหรือ Among Us เกมที่มันดีอยู่แล้ว แต่กว่าคนเล่นจะรู้จักมันก็นานเหลือเกิน แต่ว่าไม่ใช่ทุกเกมจะได้รับความสนใจจากเหล่าเกมเมอร์หลายๆเกมเกิดมาแล้วก็ตาย บางเกมไม่ได้ตายธรรมดา แต่ตายแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนโดนเคนชิโร่ต่อย
お前はもう死んでいる。
เพราะงั้นวันนี้ก็เลยเอาเรื่องราวของเกมที่มันตายโคตรเร็วมาเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าไม่พูดมากเข้าเรื่องเลยดีกว่า เกมแรกที่เอามาเล่าเลยคือ Artifact เกมการ์ดสุดแหวกแนวจากค่ายวาวเป็นเกมการ์ดที่ยกเอาตัวละคร และ gameplay ของเกม Dota 2 มาดัดแปลงเป็นเกมการ์ด โดยเกมมันจะคล้ายๆกับ MOBA เลยครับ เกมแบ่งออกเป็น 3 กระดาน ที่แทนที่มาจาก 3 เลนของเกม MOBA แล้วมันมีลูกสมุน creep ที่จะสุ่มขึ้นมา ทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้าม แล้วในแต่ละกระดานเราจะสามารถลงฮีโร่ลงไอเทม วางแท็กติกในการบุก เกมนี้เนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่ Day 1 ครับ เพราะตอนนั้นก็เล่น Dota อยู่ แถมชอบการ์ดเกมอยู่แล้ว ต้องบอกว่าเอาจริงๆก็ศรัทธาในค่ายวาวด้วยแหละ ก็เลยซื้อมาแบบไม่ลังเล ความรู้สึกหลังเล่นมันก็สนุกดีนะ คือมันสนุกและแปลกใหม่ดี แต่ว่าเกมแต่ละเกมมันใช้เวลานานนิดหนึ่ง เล่นแต่ละทีนี่เหนื่อยเลย มันทำให้เวลาเราจะเปิดเข้าไปเล่นเนี่ย รู้สึกลังเลนิดหน่อย และผสมกับความรู้สึกแย่กับบางอย่างของตัวเกมอีก คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่ามันใช้ระบบเหมือนเกม free to play ส่วนความคิดเห็นของคนในเน็ตคนอื่นๆที่ผมไปอ่านมา น่าจะคล้ายๆของผมคือ คนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเกมมันซับซ้อนยุ่งยากเกินไป แต่ combo มันไม่หลากหลาย ระบบสุ่มมันไม่สมดุล และใช้เวลาเล่นนานไปครับ คือในแต่ละ turn เนี่ยมันใช้เวลาในการเล่นยาวนานมาก นานแล้วต้องมาเจออะไรซ้ำๆซากๆ มันทำให้เซ็งกัน และสุดท้ายเลยก็คือโมเดลธุรกิจของมันครับ คือมันมีปัญหาเรื่องการเปิดการ์ดเรื่อง Marketplace อะไรพวกนี้นะครับ สุดท้ายแล้วการเปิดตัวของมันก็เลยหัวทิ่มไปครับ ในเดือนแรกเกมนี้มีผู้เล่นสูงสุด 46,000 กว่าคน แต่ในเดือนเดียวลดมาเหลือ 6,000 และในเดือนต่อมาก็เหลือพันกว่า แล้วหลังจากนั้นก็รอแร่แล้วครับ แต่ทีมงานพัฒนา Artifact ก็ฮึดอยู่ เพราะพวกเขาไม่อยากทิ้งเกมให้ตายไป ก็เลยเริ่มโปรเจกต์ปรับปรุงเกมใหม่ในชื่อ Artifact 2.0 โดยตั้งใจว่าจะปรับให้เล่นฟรีและทำออกมาให้ดีกว่าเดิม ซึ่งแฟนๆ ของเกมที่เฝ้ารอก็คิดว่ามันต้องออกมาดีแน่ๆ เพราะทีมงานมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ มีอะไรมาให้ดูกันตลอด แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอด คือทีมงานสร้างเกมพยายามจะอัปเกรดตัวเกม ให้ผู้เล่นเข้ามาลอง พยายามจะดึงผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ให้เข้ามาลองเล่น แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จทำให้เกมต้องเลิกพัฒนาไปในที่สุดครับ เรียกว่าเกมตายลงตรงนี้ ซึ่งจากหลังประกาศเลิกพัฒนาทีมงานก็เปิดให้เกมเป็นเกมเล่นฟรี ตอนนี้วันหนึ่งมีคนออนไลน์อยู่ประมาณ 100-200 แต่ไม่นานก็คงลดลงไปเรื่อยๆเหลือหลักสิบเหมือนเดิม แต่ว่าเกมนี้มีโหมดเล่นคนเดียวครับ ถ้าเกิดใครอยากลองสัมผัสก็ลองเข้าไปหวดบอทกันได้ เกมต่อมาคือ The Culling 2 ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ตายเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ คือพูดชื่อเกมขึ้นมา นึกถึงไอ้เจ้าตายแล้วของเคนชิโร่ตลอด ไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะเพราะเรื่องราวของมันอนาถแล้วก็ชวนสมน้ำหน้าไปพร้อมๆกันสำหรับไอ้เกมนี้เนี่ยต้องเล่าย้อนไปตั้งแต่ภาคแรกครับ ในภาคแรก The Culling เป็นเกมแนว Battle Royale ที่ได้รับความสนใจจากผู้เล่นพอสมควร คือมันเป็นเกม Battle Royale ที่มีเอกลักษณ์ใช้ได้ เป็นเกมที่หลายๆ คนมองว่ามันกรุยทางให้เกมแนวนี้ด้วยซ้ำ The Culling ภาคแรก เป็นเกมแนว Battle Royale เกมแรก ๆ ตัวเกมวางจำหน่ายก่อน PUBG ซะอีกครับ gameplay ของมันเนี่ยเป็นการผสมผสานการเอาตัวรอด เกม Survival วางกับดัก craft ของ เก็บของ แล้วต่อสู้กับคนอื่นจนเหลือคนสุดท้าย คล้ายๆ Hunger Game อะไรแบบนั้น เสียงตอบรับของเกมไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ เกมมีคนเล่นอยู่บ้างครับ แต่พอภาค 2 ออกมา ก็ต้องขอบอกเลยว่าเจ้าตายแล้วของจริง วันแรกที่มันวางจำหน่ายบน PC มีคนเล่นแค่ 249 คนเท่านั้น แล้ววันต่อๆมา คนเล่นก็ไม่ถึง 2 หลักด้วยซ้ำและในระยะเวลาไม่ถึงอาทิตย์ คนสร้างก็ประกาศปิดตัวเกมแล้วคืนเงินให้คนที่ซื้อ หลายคนบอกว่าเกมมันวางจำหน่ายในช่วงเดียวกับ PUBG และ Fortnite ช่วงนั้นเนี่ย2เกมนี้เป็นกระแสที่ดังมากๆ คนเขาเลยมองกันว่ามันเป็น timing ที่ผิดพลาดครับ แต่จริงๆ มันไม่ใช่แค่นั้น คืองี้จากที่ผมเล่ามาให้ฟัง Culling ภาคแรกเนี่ย หลายคนมองว่ามันเป็นเกมที่ช่วยเปิดทางให้กับเกมแนว Battle Royale เกมมีฐานแฟนคลับ ไม่ได้เปิดมาแล้วร้างเลยแบบภาค 2 แต่ที่ภาค 2 มันยับเนี่ยพอกระแส Battle Royale มา ทีมงานแม่งเลิกตัดสินใจทำภาคแรกครับ เลิกพัฒนาเอาออกจาก Early Access แล้วก็จบๆกัน ทั้งที่ดูเหมือนจะมี plan พัฒนาต่อ เลิกพัฒนาไม่เท่าไหร่ อีก 6 เดือนต่อมา มันออกภาค 2 มาซะงั้น แฟนเกมภาคแรกก็เลยเดือดครับ แบบนี้มันคือการหักหลังกันชัดๆ จงใจทิ้งภาคแรก ไปทำภาค 2 ทั้งที่ภาคแรกยังไม่เสร็จดี มีการตามไปด่ากันเยอะแยะ เอาจริงๆ ภาคแรกมันก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็นเกม Battle Royale ที่มีเอกลักษณ์ผสมผสานความ Survival ลงไป มันมีเอกลักษณ์พอที่จะดึงคนมาเล่นได้ แต่พอภาค 2 ออกมา เอกลักษณ์เด่นๆ มันไม่อยู่เลย มันกลายเป็นเกม PUBG Clone เกมก๊อป PUBG เกรด B gameplay ไม่มีเอกลักษณ์ กราฟิกเหมือนเกมหลงยุค กลายเป็นเกมที่ไม่น่าเล่น แล้วก็รวมกับความแค้นที่ทำไว้กับเกมภาคแรกทำให้ผู้เล่นเก่าไม่ยอมกลับมาเล่น มีกระแสต้านจนสุดท้ายก็ไปไม่ไหว เปิดแป๊บเดียวก็ปิดและคืนเงิน แต่ว่าคนสร้างก็ไม่ได้ลดละความพยายามครับ หลังจากปิดภาค 2 เขาก็บอกว่าจะกลับไปพัฒนาภาคแรกต่อ แล้วเอาภาคแรกมาเปิดใหม่ ตอนนี้มันเปิดในชื่อ The Culling Origin ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แต่ตอนที่มันกลับมา มันมาพร้อมกับโมเดลที่แปลกประหลาด คือให้เล่นฟรีในวันละครั้ง หลังจากนั้นต้องจ่ายเงินเวลาจะเล่น แปลกดิ เอาเป็นว่าไม่ต้องเดาหรอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปรอดไหม ก็ประมาณนี้แหละครับกับเกมตายเร็วจนงง ตายแบบไม่ทันรู้ตัว ตายแบบคนเล่นอย่างต้องอึ้งจริงๆไม่รู้ว่าอึ้งหรือสะใจนะครับ เอาจริงๆสำหรับคนที่เล่นเกมที่มันกำลังจะปิดก็น่าจะปวดใจอยู่เหมือนกันครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เกมใหม่ก็ออกแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังคิดเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันได้ครับ วันนี้เล่าให้ฟังแบบย่อๆถ้ามีเวลาจะทำคลิปยาวๆมาเล่าให้ฟังอีกกับเรื่องพวกนี้สำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ก็ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ